สวัสดีครับผมกิวครับ
ผมดีเจนฮะ
ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Pokemon TCG ของเรานะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็น
ก็ต้องก่อนอื่นต้องบอกก่อนหรือเปล่าว่าสวัสดีปีใหม่หรือไม่
เราจำเป็นต้องหวัดดีแหละตอนเราถ่ายตอนช่วงปีใหม่ใช่ แต่ว่ามันจะมีคลิปก่อนหน้านั้นที่ยังไม่ได้ลงก็
อ๋องั้นก็ไม่
สวัสดีวันตรุษจีนแล้วกันนะ <laughs> ของผมเป็นเด็คนี่นะครับ นี่กิวการ์ดนะครับ
นี่ของผม อันเดิมนะสลิปเดิม เป็นอามาโจฮะ
แต่เพิ่งออกช่องเราครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
MT มาเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นยังไง
โอเคมา ผมตัดแบบปุ๊บปั๊บไล่มน
ผู้ปั๊บรับโชคมา
ปั๊บ อ่าโชคดีโชคดีโชคร้าย
ทางนั้น เริ่มก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วฮะ
เย่ สี่
ผมลงได้นะ อ่า
ลงไม่ได้
โอเค
ได้ก็ได้ นะครับมานาฟี
มานาฟรี โอเคก็เดิมผมนะดอฮะผมติดหนึ่งพลังงานนั้นแล้วผ่าน
เชิญเลย
turn
โอ้โหเข้า turn จั่วผมใช้เลเวลบอลนะครับหาโปเกมอนที่มี HP 90 จากสำรับ1ใบขึ้นมือนะผมเอาฮิโตสกินะครับ ติดพลังงาน1ลูกให้ฮิโตสกินะครับมือเขาไม่ดีแต่มือเราก็ไม่ดีผมใช้นะครับซิลลี่นะครับเปิดการ์ดบนสุด4ใบนะครับเลือก2ใบขึ้นมืออีก2ใบไปใต้กอง2ใบนี้ไปใต้กองนะครับ ผมเปิดนี่เลยโบทาวนะครับ
โอ้
แล้วก็ใช้ความสามารถโบทาวเนาะ turn ละครั้งนะครับเอาโปเกมอนพื้นฐานที่ไม่มีกฎจากสำรับวางบน bench นะ ผมวางนี่ครับพิป้านะครับ ผ่าน turn เลยครับ
เข้า turn ผมนะดอฮะโอ้นี่ได้เน็ตบอล
โอ้ top deck นะ
โอเคผมเลือกจับปิปป้าแล้วกันฮะ แต่นั้นผมใช้โบทาวเลยนะ
โอเค
หาโปเกมอนไร้กฎ เป็นอามาคาจิ
บอร์ดเราคล้ายๆกันเนาะ
ใช่ <laughs> จากนั้นผมใช้นี่เลยฮะไข่ฮะหาโปเกมอนน้ำกับ item หนึ่งใบนะขึ้นมือได้ ผมเลือก item เป็นลูกอมประหลาดนะโปเกมอนน้ำนี่ฮะวานิเพชร
วันนี้เผ็ดนะฮะ
วานิเพชรติ มันไม่ใช่เผ็ดนะเพชรติ <laughs> จากนั้นติดพลังงานหนึ่งใบให้อามาคาจิฮะ แล้วก็ผ่าน turn
เข้า turn ครับจอ ผมวัฒนาการดิปป้าเป็นบิทารุนะครับ แล้วก็เนี่ยใช้เลย จิ้งโบทาวนะ เลือกโปเกมอนพื้นฐานนะครับที่ไม่มีกฎวางบน bench ผมเอาปิป้าไป จากนั้นผมใช้ครับลูกอมประหลาดครับวิวัฒนาการที่โตสกินะครับเป็นคิวการ์ดนะครับ
โอเค
จากนั้นใช้ความสามารถของบิรุนะครับ ฟันด้าทำงานครับ จั่วการ์ดจนมือเป็น5ใบ มี3เนาะ จั่ว2 1 2 ลงที่โตสกิที่เบนซ์ครับ จากนั้นใช้นี่ครับซิลลี่นะครับ เปิดใบบนสุด4ใบนะครับ เอา2ใบขึ้นมือ อีก2ใบไปใต้กอง 2ใบนี้ขึ้นมือครับ อีก2ใบไปใต้กอง อ่ะ งั้นผมผ่าน turn เลยครับ
เข้าเดิมผมดอ ผมใช้ลูกอมประหลาดเลยครับวิวัฒนาการอามาคาจิเป็นอามาโจนะ จากนั้นวิวัฒนาการวานิเพชรเป็น วานิเพติทำไมผมเป็นเผ็ดตลอดเลย <laughs> เป็นนี่ฮะวานิรัชวานิลิช ติด1พลังงานให้อามาโจครับ แล้วก็ ลงอามาคาจิจากมือนะและใช้ความสามารถของโบทาวฮะ หาโปเกมอนไร้กฎวางบนเบนได้1ตัวนะ วานิเพตินะพูดถูกแล้ว
โอเค ที่รู้สึกเราจะแน่นๆกันนะ <laughs> เป็นพวกนี้
อ่ะถอดพลังงานฮะ จากนั้นเอาอามาโจขึ้นนะ
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่า ผมต้องหยิบไพ่ Tropical Kick นะ180 damage
เอโอเลย
ครับ1ไพ่
อ่ะผมเอากิวการ์ดขึ้นนะครับ เข้าเดินครับจั่วผมวิวัฒนาการบิป้าเป็นบิดารุนะครับ จากนั้นครับติดพลังงานนะครับ Reversal Energy ให้กับกิวการ์ดนะครับ จากนั้นวิวัฒนาการนะครับที่โตสกินะครับเป็นนิดังกิวนะครับ แล้วก็ใช้เนสบอลนะครับหาโปเกมอนพื้นฐานเนาะ เอา ฮิโตสกิไปนะ อ่ะจากนั้นใช้ความสามารถบิดารุนะครับ ฟันหน้าทำงานครับ จั่วจนมือเป็น5นะ จั่วอีก3 1 2 3อ่ะผมโจมตีครับ ใช้ท่าต่อสู้ครับ ตีแรงครับ 120 damage นะ แล้วก็
แล้วก็ไม่นำความสามารถมาคิดนะ
ใช่ แต่ว่า มันก็ตีไปเฉย
ใช่แต่ว่านี่นะแพ้เหล็กนะก็จะโดนเป็น240นะ
ๆแพ้เหล็กใช่ไหมโอเค
ใช่แพ้เหล็ก
นึกว่าเป็นแพ้ไฟฟ้า อ๋อเพราะเทเลสทอลน้ำแข็งเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค ผมผ่าน turn เลย
โอเคเข้าถึงของผมนะดอฮะอ่ะผมวิวัฒนาการวานิริชเป็น ใบวานิลาฮะ
ไหววัติลา
จากนั้นผมใช้ไข่ หาโปเกมอนน้ำ1ใบนะกับไอเทม1ใบขึ้นมือ
โอเคครับ
ผมเอา Counter Catcher นะโปเกมอนน้ำผม เลือกที่จะไม่เอาฮะ
แสดงว่าไม่มีใช่ไหม หรือมีกันนะ บนมือ
ไม่ทราบได้
จุกหรือเปล่าเนี่ย
จากนั้นผมใช้ Hyper Ball เลยฮะ ทิ้งทางหิมะกับ Counter Catcher นะ
อ๋อ
จับโปเกมอน1ใบฮะแล้วบีดารุอยู่ไหนอยู่นี่
โอเค
โอเคจับแล้ววิวัฒนาการเลยฮะ
โอเคครับ
โอเค จากนั้นใช้ความสามารถของบิดารุฮะ ฟันหน้าทำงานนะ จั่วจนมือครบ5ใบ พูดไม่ออกเลย ติดพลังงานนะครับ แล้วก็ ใช้ท่าแรกของอามาโจนะ ฝ่าเท้าแท่งน้ำแข็งนะเลือกโปเกมอนอีกฝั่ง1ใบวางจน
อืม
HP เหลือ 30 นะ ตัวนี้
30เลยเหรอ
ของกิวการ์ดเขากัน damage จากท่าต่อสู้เนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะ
ใช่ ก็เป็น120เนาะที่โดน
ใช่
โอเค เขา turn ครับจั่ว คือถ้าเป็นเอฟเฟกต์อะยังไงก็ต้านทานไม่ได้อยู่แล้วอ่ะผมวิวัฒนาการนี้ดังกิวนะครับเป็นกิวการ์ดนะครับจากนั้นติด Reversal Energy นะครับให้เก็บกิวการ์ด แล้วก็ใช้ใบนี้นะครับ สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ
โอ้
มีกิวการ์ดขึ้นไป อะไรอ่ะผมใช้ความสามารถของมิตารูนะครับฟันหน้าทำงานครับจั่วจบครบ5เนาะมี3เนาะจั่วอีก2ใบ1 2โอเคผมให้กิวการ์ดโจมตีนะครับใช้ท่าครับตีแรงนะครับ120 damage
คูณ2นะ เพราะแพ้ก็น็อกเลยฮะ
ใช่ โอเคผมได้2ไพ่ครับ
โอเค ทีนี้ Reversal Energy เขาก็จะไม่ทำงานแล้วนะ
ถูกต้อง
ผมเอาอามาคาจิขึ้นนะ ก็เหตุผลที่เขาไม่เอาตัวเดิมโจมตีนะ เพราะว่ามีใบวานิลาอยู่นะครับ
ใบวานิล่าก็คือมีความสามารถเนาะ
โปเกมอนที่ HP 40 หรือต่ำกว่านะ โจมตีไม่ได้เลย
ใช่ตัวนี้โจมตีไม่ได้
ใช่ ก็เข้าเทิร์นผมนะ ดอฮะ ผมลงอามาคาจิอีก1ตัวนะ แล้วก็ติดพลังงานจากมือให้อามาคาจิฮะ
โอเคครับ
จากนั้นผมใช้ไข่นะ
อืม
ผมเลือกโปเกมอนน้ำเป็น อามาโจฮะ ไอเทมผมเลือกเป็นนี่ฮะ Counter Catcher นะ
Counter Crasher
จากนั้นผมใช้นี่ครับ ลูกอมประหลาดนะ
อืม
วิวัฒนาการอามาคาจิเป็น วิวัฒนาการอามาคาจินะ เป็น อามาโจฮะ จากนั้นผม ทับสนามเลยแล้วกันฮะ
โอ้โหเขาทับละ <laughs> ทับเพื่อที่จะใช้บิตารุสินะ
ใช่ ที่นี่เยือกเย็นนะ
<laughs> โอเคเชิญแล้ว
ผมใช้ Counter Catcher ครับ เอาชื่ออะไรนะ เอาตัวนี้แหละ
นี่โตซิกิ
<laughs> จำชื่อไม่ได้นะ ขึ้นมานะ ใช้ได้เมื่อ การ์ดรางวัลของผมมีเยอะกว่านะ Counter Catcher
อืม
จากนั้นผมใช้นี่เลยฮะ บิดารุจั่วจนมือครบ5นะ ฟันหน้าทำงาน
โอเคครับ
ใช้ท่าแรกเลยฮะ ฝ่าเท้าแท่งน้ำแข็งครับ วางจน HP เหลือ 30
อันนี้เป็นรอยยี่โอ้โหเจ็บหนักนะเนี่ย
โอเคผมผ่านละ
ข้อ turn หรอครับจรัว ผมลงนะครับฮิโตสกิคิเบนนะครับ ที่ไม่พอ เพราะว่ามีใบวานิล่าเนาะก็เลยทำให้โปเกมอนผมโจมตีไม่ได้ด้วย
ใช่
ค่อนข้างที่จะไม่ง่าย
ดี ค่อนข้างที่จะดี
ไม่ง่ายสำหรับผมนะฮะ
ได้
ผมใช้นี่ครับนันจามุนะครับ <laughs> การมือทั้งหมดกลับไปใต้กองแล้วก็จั่วตามไพ่นะครับ
โอเค ผมจั่ว5นะ
ในนี้จั่ว4 ถ้าอย่างนั้นนะผมใช้ความสามารถของบิตารุนะครับฟันหน้าทำงานครับจั่วจนมือครบ5เนาะมี4นะจั่ว1มาใช้นะครับ Hyper Ball ครับ ทิ้งการ์ด2ใบทิ้ง1ทิ้ง2หาโปเกมอน ขึ้นมือได้1ใบ อ่ะผมเอานี้ครับกิลการ์ด EX นะครับขึ้นมือนะครับ
เขาเปิดไพ่ตายเข้ามาแล้ว
ใช่แล้ว อยู่ที่ว่าผมจะใช้มันได้ไหม <laughs> ตอนนี้ อ่ะผมใช้นะครับลูกอมประหลาดครับวิวัฒนาการที่โตสกินะครับเป็นกิลการ์ด
ใช่
EX นะครับ
อ๋อคุณขาดพลังงานสินะ
เสร็จแล้วผมใช้นะครับบีดารุอีกใบนะครับฟันหน้าทำงานจั่วการ์ดจนครบ 4
support 4ใบเป็นไง support 4ใบเป็นไง
ไม่รู้
ผมว่าสวยเลยนะเพราะคุณใช้ support ไปแล้ว
1 2 3 4ดูใบแรกกันโอ้ใหม่นะใบที่2ใหม่นะใบที่3ไม่นะใบที่4ไม่นะ ไม่ ผมคงต้องผ่าน turn นะ
<laughs> โอเคได้ยินอย่างงี้ผมก็โล่งใจหน่อยนะเพราะว่าถ้าเขาโจมตีนี่ค่อนข้างแรงนะ
ใช่แรงมาก
ใช่เพราะว่าผมแพ้ธาตุเขาด้วยแหละเข้า turn ผมอะดอ วิวัฒนาการนามาคาจิเป็นอามาไมโกะนะ
โอเค
แล้วก็ Hyper Ball ฮะทิ้งบิดารุกับเนสบอล ผมหาเป็นนี่ครับใบวานิลานะ
2ตัวนะผมไม่คิดจะลากมันมา
เผื่อไว้ก่อนไง
ผมไม่คิดจะลากมันมาแหละถ้ามัน2ตัว
เพราะว่าเอาจริงตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเกะกะคุณที่สุดแล้ว ใช่
ใช่
แล้วว่าผมก็กลัวคุณลากเข้าไปกินนะเพราะเป็นไอติมไงผมลูกอมประหลาดครับโตเลย
อืม โอเค
โอเค จากนั้นผมใช้ความสามารถของบีดารุนะฟันหน้าทำงานนะจั่วการ์ดจนมือเป็นครบ5ใบนะ
อืม
จั่ว4ใบ <laughs> ผมอยากจะบอกว่า4ใบที่จั่วมาไม่มีประโยชน์เลยฮะ ใช้คุระละครับอันนี้คืออยู่บนมือผมใบแรกใบเดียวเมื่อกี้นะ
<laughs> โอเค
ไอ้4ใบ <laughs> ไร้ประโยชน์ ผมเก็บโปเกมอน2ใบนะเป็นอามาโจ้1บีดารุ1แล้วกันฮะ
โอเคครับ
แล้วก็พลังงาน2ใบ
อืม
โอเคขึ้นมือจากนั้นติดพลังงาน1ใบให้ อามามาอิโกะฮะ
โอเคครับ
แล้วก็ ผม ใช้ท่าแรกนะฝ่าเท้าแท่นน้ำแข็งฮะวางจน HP เหลือ30นะ
โอ้300
แรงมาก
โอเค
โอเคผ่านแล้วครับ
เข้า turn ครับจั่วผมจะทำยังไงกับชีวิตดีเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะ นะผมเปิดเนี่ยครับโบทาวนะ
โอ้ไอหิมะไปแล้ว ไม่ได้ใบ้ใครเลยฮะดูแต่ละคน
ใช่ไม่ใครไม่ได้ทั้งนั้นเลย
<laughs> มีแต่เพิ่มอุณหภูมินะไอ้ลดอุณหภูมิสิ
ผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างหนียากนะผมปล่อยเขาไปอย่างนั้นแล้วผมผ่านเถอะเลย
โอเคเข้าเทอมผมนะดอฮะ นะครับผมทับต่อฮะ
โอเคครับ
<laughs> ที่นี่เมืองหนาวครับอ่ะผมวิวัฒนาการอามาโกะเป็นอามาโจนะ แล้วก็ ใช้ Hyper Ball นะทิ้ง Nest Ball กับอิคิริงโกะ
โอเค
ผมเลือกที่จะไม่เอาอะไรครับ
หนาวสั่นอะไม่มีใครกล้าตีแรงๆ ใช่ไหมถ้าเกิดว่าอามาโจ KO ไปก็จะเปิดทางให้ผมขึ้นไปต่อสู้ข้างหน้า
ใช่ แต่ว่าคุณก็ต้องจัดการวานิลาด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ แต่ว่าขณะเดียวกันอามาโจเขาก็จะไม่สามารถใช้ท่า2เพื่อ KO คิวการ์ดตัวนี้ได้
ใช่ ผมต้องหาวิธีอื่นนะ ผมติดพลังงานให้อามาโจ
ใช่
แล้วก็ใช้ความสามารถของวิดาลูฮะ ฟันหน้าทำงานจั่วจนมือเป็น5ใบนะ จั่ว3
โอเค
ไม่ค่อยอยากนะ แต่ว่าผมเปิดให้แล้วกันนะ นันจโมะครับ
โอ้อาริยาแตงนะ <laughs> มืออะไรก็ไม่รู้
<laughs> คือผมอยากได้ catcher มาลากตัวนั้นมา
หนึ่งสองสามสี่
ผู้ยี่ผู้ยำนะ
ผมจั่วสี่นะ
ผมจั่ว5นะ ไม่ได้เลยเลยฮะ <laughs>
<laughs>
ผมใช้ท่าแรกฮะ วางตัวนี้จนเลือดเหลือ30นะ
โอ้โหโหดร้ายผมไม่มีเม็ด damage เลยแล้วเนี่ย
โอเค ก็ผ่านแล้วครับ
เข้า turn ครับจั่ว ผมใช้นี่เลยครับซิลลี่นะครับ
โอ้
เปิดใบบนสุด4ใบเนาะ2ใบขึ้นมืออีกใบไปอีก2ใบไปใต้กอง2ค่อยๆเล่นนะ
ก็ค่อยคุยกัน
ใช่ค่อยๆคุยกัน แน่นอนว่าผมผ่าน turn
โอเค เข้าเทอมผมนะ ดอฮะ ผมไม่ค่อยละ คำสั่งของบอสครับ
<laughs> โอ้โอเคเข้าไปเลย
โอเค เพราะว่าผมกลัวเขาโตมาเป็นตัวอันนั้นอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าผมจะโจมตีเขาไม่ได้
อืม
ก็ ผมโจมตีเลยฮะ Tropical Kick นะ 180 damage
โอเคครับ KO นะ
โอเค
ผมเอา คิวการ์ดนี้ขึ้นไป เข้า turn ครับจั่ว อันนี้ถึงแม้ Reversal มันจะไม่ทำงานแต่ว่ามันก็เท่ากับจี้ใส่หนึ่งลูกเนาะ
ใช่ เขาก็ยังโจมตีได้นะ ถ้าไม่มีใบวานิลา
ใช่ อ่ะผมติดนะครับผ้าคลุมหรูหราให้กับคิวการ์ดนะครับมันจะบวก
โอ้
HP ให้กับโปเกมอนเรา100เนาะ
ก็จะเป็น
แล้ว
250 นะ
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าใบนี้มันถูก KO อ่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะอีกฝั่งจะได้หยิบไพ่เพิ่ม
หยิบเพิ่มอีกใบหนึ่ง
ใช่
ใช่ อ๋อ นี่เขาก็หลุดจากการล็อกของใบวานิลาแล้วนะ
ถูกต้องนะครับ
โอ้แย่อยู่นะเนี่ย
แต่ผมก็อยากได้ใบอื่นที่มันช่วยชีวิตผมกว่านี้นะ ผมให้โปรบอลนะครับทิ้งนันจาโมะกับ Reversal Energy นะหาโปเกมอนหนึ่งใบนะครับขึ้นมือ ผมเลือกที่จะไม่หาสิ่งใด
เพราะเขาไม่เหลือสิ่งใดแล้ว
ใช่ ไม่มีอะไรแล้วเลย <laughs> จากนั้นใช้ความสามารถของบิจารุนะ ปัดหน้าทำงานนะครับ
โอเค
โอเค
พูดพร้อมกันเลยนะ
จั่วจนครบ5.2ใบจั่ว1จั่ว2ผมใช้นะครับคำสั่งของบรอนนะครับ
อุ้ย
เอานี่ขึ้นมาเลยกำจัดทีละตัว
<laughs> อ๋อ ฟันทิ้งทีละตัวใช่ไหม
ใช่แล้วผมก็ใช้โจมตีครับตีแรงนะครับ120เนาะแต่เขาแพ้โลหะนะ
แพ้ครับ ก็โดนคูณ2น็อกเลยฮะ
โอเค1ไพ่ครับ
โอ้แย่แล้วเขาเริ่มกินไอติมทีละโคนละ
<laughs>
อ่ะ ผมเอาอามาโจขึ้นนะ ก็เข้าเทอมผมครับ ดอ ผมใช้ Hyper Ball ครับ ทิ้งอามาโจ้กับพลังงาน1ใบนะ
โอเค
เลือกจับเหลืออะไรผมจับมั้งเนี่ย ไม่เหลือเลยนะ ผมจับเป็นปิปป้าแล้วกันนะ
โอเคครับ
ขึ้นมือ จากนั้นผมลงปิปป้าเลยครับ
โอเค
แล้วก็ติดพลังงาน1ใบให้ บีดารุ
อืม
จากนั้นผม ใช้ความสามารถของบีดารุฮะฟันหน้าทำงานนะ จั่วจนมือครบ5ใบนะผมจั่ว2
โอเคครับ
มาดูกันว่าผมจะได้สิ่งที่ผมต้องการไหม ไม่ได้นะ งั้นผมนันกาโมะเลยครับ
โอเค
<laughs> ผมอยากได้อยู่ใบเดียวไงยังอยู่ในเด็คด้วย
อ่ะผมจั่วสาม
ผมจั่ว4นะ ได้ไหม
เงียบ
<laughs>
เงียบ
อ่ะถ้างั้นผม อามาโจ้ครับ ฝ่าเท้าแท่งน้ำแข็งนะ วางจน HP เหลือ 30 ครับ
โอเคไว้ก่อน
<laughs> โอเคผ่านแล้วครับ
เข้า turn ครับจั่ว ผมก็หาการ์ดแค่ไม่กี่ใบนะแต่ยังไม่มา
ใช่ผมหาใบเดียว ขอแค่ใบเดียวที่ผมหา
ผมขอวีดารุก่อนแล้วกันนะฟันหน้าผมจั่วอีกหนึ่งนะมีสี่จั่วหนึ่ง
โอ้โห
เลเวลบอลเลย
<laughs>
อะไรขึ้นเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะช่วยสถานการณ์ผมให้ดีขึ้นได้เลยนะฮะตอนนี้ ผมติดพลังงานให้เขามันจะเยอะไปไหมเนี่ยเยอะแน่ๆ <laughs> ผมใช้นี่ครับปีตารุอีกใบนะครับฟันหน้าทำงานเนาะส่วนหนึ่ง
โอเค
ผมใช้นี่ครับซิลลี่นะครับเปิด4ใบ1 2 3 4 2ใบไปใต้กอง 2ใบขึ้นมือ
อย่างน้อยผมก็ไม่โดนบอสแล้วนะอ๋อแต่เขาโจมตีไม่ได้ด้วยแหละ
ใช่มันโจมตีไม่ได้ quest ผมค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยติดรีเวอร์ซอยไปนะ <laughs> ผ่านละ
เอ๊ะหมายความว่ายังไงกัน <laughs> เข้า turn ของผมนะ ดอฮะโอ้โหนี่ยังไม่ได้สิ่งที่ผมต้องการอีกนะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็ ถ้าผม อย่างนี้อีกรอบอ่ะมันก็คงได้แล้วแหละ ผมติดพลังงานให้ บิดารุก่อนนะ
โอเค
แล้วก็อย่างนี้ก่อนแล้วกัน ค่อยๆคุยนะบิดารุครับฟันหน้าทำงานนะจั่วการ์ด1ใบได้ละนะ
โอ้ดิวอลูชั่นนะ
ผมติด นี่ฮะ Machine Devolution นะ
โอ
จะสามารถใช้ท่าโจมตี
้
Devolution ได้
โอเค
คือ1พลังงานนะแล้วก็จะ Devo โปเกมอนทุกใบของอีกฝั่ง
อืม
กลับขึ้นมือนะ
โอ้
หนึ่งขั้น
โอเค
แล้วจบ turn มันจะหลุด
อืม
งั้นก็ใช้เลยครับ Devolution
โอ้โหอย่างโหด อันนี้ก็ขึ้นมือนะ
ใช่ฮะ
อันนี้ก็ขึ้นมือ แล้วก็โอ้โห ขึ้นมือนะครับนอกรอบไปเลยแต่ละตัว อันนี้ก็ขึ้นมือ
ขึ้นมือ
อันนี้ก็ขึ้นมือนะครับ ก็สรุปจะได้นะครับ1ไพรเนาะ2ไพร
โอเค 3ไพ่
3ไพร
แล้วก็อีก2ไพ่นะเพราะว่าภาคภูมิยังทำงานอยู่
2ไพร
เป็น5ไพ่นะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากครับ
มาเนี่ยผมหาตั้งนานแล้วผมหานานมากเลย
ผมหาเชือกเนี่ย
อ๋อ
เชือกไม่มานะกับอะไรนะผ้าคลุมหรูหราอีกใบ
แต่ถือว่าร้ายกาจอยู่นะคิวการ์ดเพราะว่าพวกโปเกมอน
ใช่
EX หรือ V คือโจมตีไม่เข้าเลยนะ
ถูกต้องนะครับ
ต้องน็อกด้วยเอฟเฟกต์อย่างเดียวอย่างจันคำลนหรือว่าผ้าป่นๆอามาโจนะ
ถูก
แต่ว่าถ้าอามาโจถ้าไม่ตั้ง ไปไหนละ
ใบวานิลาใบวานิลา
ถ้าไม่ตั้งใบวานิลานี่ ก็ป่วนไปก็เท่านั้นเหมือนกันนะ
ที่ผมเอากิลการ์ดมาสู้กับใบวานิลาเนี่ยคือ ผมเห็นหลายคนนะพยายามจัดอามาโจ้เนาะแล้วเขาก็จะพยายามเล่นไอ้นกนั่นน่ะฮิซุยวอลเกิลเนาะ
อ๋อฮิซุยวอลเกิลนะ
แล้วทีนี้ผมคิดว่าเอ้ยมันมีวิธีเล่น ไอ อามาโจ้อะที่มันน่าจะ ดูแบบเป็นการเป็นงานกว่านี้นะ
ก็เลยเชิญผมมาใช่ไหม
ใช่
เชิญเหรอแขกไม่ใช่แขกเลย
ไม่เชิญ <laughs> คือแบบตอนแรกผมว่ากะจะไม่เอาสู้ละเพราะว่ามันแพ้ทางกันแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่สิเพราะว่า
<laughs> มันแพ้ธาตุนะ
มันแพ้ธาตุกันแต่ว่าเอ้ยรีเจนมีของก็เลยแบบว่าเอามาลองดูเพราะว่าวิธีเล่นของเขาอ่ะจะไม่ค่อยเหมือนกับอามาโจคนอื่นเท่าไหร่
ใช่ ใช่ ใช่เพราะก็ผมก็เล่นไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่แหละช่วงที่อามาโจมาใหม่ๆอะนะ
อืม
ตอนมาใหม่ๆไม่เห็นใบวานิลากับมาโจเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่
เห็น เห็นอยู่นะเห็นอยู่แต่ว่าเขาจะมี
แต่ว่าตอนที่มาใหม่ๆจริงๆอ่ะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ฮิซุยวอลเกิลด้วยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่น
ใช่
deck เนี้ยเขาจะรีบรีบวาง damage รีบปิด แต่ว่าผมมองว่า
ใช่
deck อามาโจเขาเป็น control เลย
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเล่นนะ deck นี้ <laughs> โอเคก็ยังไงถ้าชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ
แต่อย่าลืมติดตามดูคลิปใหม่ๆนะทั้ง One Piece โปเกมอนแล้วก็ MT Talk นะ
แล้วก็ยังไงเราก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอ้โหผมลงไม่ได้ครับนี่เสียดายอ่ะ VP
เฮ้ยดีแล้ว
7นี่แปลกๆนะผมลงไม่ได้ละ
เฮ้ย ยอดเยี่ยมนะยอดเยี่ยม
7นี่ลงไม่ได้
เฮ้ย
มันได้เหมือนเดิมเลยดีเจน
ได้ไหม
ไม่ได้ครับว่ารีไทายไหมดีเจนมันเยอะเกินละ <laughs> มันเยอะเกินละ